สวัสดีค่ะ นี่เป็นคลิปการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆของชาว ปีจอในเดือนมีนาคม 2562 นะคะ การทำนายก็เป็นภาพรักโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจง ก็ขอให้รับฟังรับชมเพื่อความบันเทิงสนุกสนาน แล้วก็นำข้อคิดแนวทางต่างๆ ไปเป็นวิทยาทานในการดำเนินชีวิตนะคะ คลิปนี้แม่หมอก็ได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่ในการทำนายนะคะ ก็หวังว่าจะชื่นชอบถูกใจกันนะคะ ยังไงก็ลองให้การคอมเมนต์ได้นะคะ ยินดีเสมอนะคะ การทำนายของแม่หมอก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทั่วไปนะคะ สามารถดูได้ทั้งคนโสด คนมีคู่ มีครอบครัว หรือไม่ก็คนกำลังคบหาดูใจกันอยู่นะคะ ก็ลองดูได้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ สถานการณ์ในการอ่านการทำนายก็อาจจะสลับได้ทั้งคนรักแล้วก็ตัวคุณนะคะ ก็ลองดูว่าจะตรงแบบไหนหรือว่ายังไงนะคะ ก็ลองดูแล้วแต่กรณีบุคคลนะคะ อันนี้เราก็มาเริ่มเรื่องกันเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ว่าความรักของคุณนั้นในเดือนนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ อดีตที่ผ่านมาหรือว่าสิ่งที่ผ่านมาในชีวิตของคุณนะคะ มองจากภาพไพ่เหมือนกับว่ามีความรักที่เป็นทางเลือกเข้ามา หรือว่ามีบุคคลที่3เข้ามาแทรกแซง แต่ไม่ต้องอกตกใจไปนะคะ เพราะว่าดูจากภาพไพ่แล้วคุณและคนรักนั้นยังรักกันดี ยังมีความผูกพันกันอยู่ แล้วก็มีความหนักแน่นนะคะ สามารถผ่านพ้นหรืออุปสรรคปัญหาใดๆ สามารถผ่านพ้นไปได้ แล้วก็ร่วมกันฝ่าฟันวิกฤตนั้นผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ถึงมีปัญหาเข้ามาแต่คุณทั้งคู่ก็ยังรักกันดี แล้วก็มีความผูกพันซึ่งกันและกันนะคะ ดูจากภาพไพ่ถึงแม้ว่ามีคนอื่นเข้ามาแทรกแซงทำให้ทะเลถลายไปบ้าง ไม่คุณก็คนรักนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนรักคุณเขาก็ยังเลือกที่จะรักคุณและก็อยู่กับคุณนะคะ แล้วก็อีกอย่างในลักษณะภาพไพ่คุณเป็นคนเข้มแข็งมีจิตใจที่ดี คนรักของคุณก็มีความมั่นคงกับคุณอยู่เหมือนกันนะคะ เขามองเห็นถึงความดี ความรักที่จริงใจ แล้วก็สิ่งดีๆที่คุณมอบให้กับเขานะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าสิ่งที่ผ่านมานั้น อุปสรรคปัญหาใดๆก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ สามารถลุล่วงไปได้ด้วยดี แต่อันนี้เราก็มาดูซิพลังงานณสถานการณ์ปัจจุบันนี้เป็นเช่นไร มีอะไรที่ไม่เข้าใจกันหรือว่ายังไงเราก็ลองมาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น ในพลังงานตัวตนของคุณนั้นสองไม้เท้าเหมือนกับว่าคุณและคนรักนั้นมีเป้าหมาย โครงการหรือแผนการที่จะทำร่วมกันอยู่นะคะ คุณและคนรักมีสิ่งที่คุณต้องการทำร่วมกัน มีอนาคตแล้วก็วาดฝันที่จะทำร่วมกัน ดูจากภาพไพ่คุณและคนรักยังรักกันดี และมีเป้าหมายในชีวิตในอนาคต แล้วก็ถึงแม้ว่าในบางครั้งคุณอาจจะน้อยอกน้อยใจ มีความผิดหวังหรือว่า มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นในความรักของคุณทั้งคู่ แต่คุณและคู่ก็ไม่ได้ทิ้งกันนะคะก็ยังมีการพูดกันคุยแล้วก็ปรับความเข้าใจแล้วก็ตกลง ถึงแม้ว่าคุณจะมีความน้อยเนื้อต่ำใจเกี่ยวกับคนรักของคุณ คุณเหมือนกับอยากจะหันหลังหรือว่าเดินออกไป แต่คุณก็ ยังคิดว่าคุณยังจะประคับประคองความรักครั้งนี้เอาไว้เพราะสังเกตภาพไพ่คุณเลือกที่จะดื่มน้ำ คุณยังไม่เดินก้าวไปแต่คุณเลือกที่จะหยุดแล้วก็พิจารณาเหตุผล แล้วก็สาเหตุที่เกิดขึ้นว่าเกิดจากอะไรคุณเลือกที่จะดื่มน้ำคุณเลือกที่จะดื่มน้ำแล้วก็ยังตั้งมั่นและก็เชื่อมั่นเกี่ยวกับความรักของคุณอยู่ แล้วก็ความรักของคุณถึงแม้ว่าจะมีปัญหาแต่ก็ไม่ถึงกับแตกหัก ถึงแม้ว่าภาพไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่ Tower ก็จริงแต่ไพ่ใบนี้ยังไม่มีการแตกหักนะคะยังไม่มีรอยร้าวแต่อย่างใด ยังมีคนอยู่ข้างในตึกนะคะแล้วก็มีคนกำลังเดินเข้าตึกนั่นก็หมายความว่าความรักของคุณนั้นยังไม่มีรอยแตกร้าวแต่เพียงแค่ว่าอาจจะมีระหองระแหงกันบ้างเพราะว่ามีสายฟ้าฟาดลงมา แต่เป็นเรื่องเพียงแค่ครอบครัวหรือว่าภายในเท่านั้นแต่ยังไม่ถึงกับเกิดการแตกหักหรือว่ามีรอยร้าวที่มีการเปลี่ยนแปลงไปยังเหมือนเดิมนะคะความรักยังเหมือนเดิมเพราะว่าตึกยังไม่พังทลายนะคะ แล้วก็คุณยังมอบความรักให้กับคนรักของคุณอยู่ เหมือนคุณเด็ดดอกไม้ให้กับคนรัก และคนรักของคุณนั้น ก็ ยัง รับความรักของคุณอยู่เขายังแม้ว่าเขาจะตกเหวไปแต่เขาก็ยัง ถือดอกไม้ที่คุณมอบให้หมายถึงเขาก็ยัง ถือความรักของคุณเอาไว้ถึงแม้ว่าเขาจะทะเลถลายออกนอกลู่นอกทาง ผิดใจกับคุณไปหรือมีคนเข้ามาในชีวิตของเขาทำให้มีความโลเล แต่แท้จริงแล้วเขาก็ยังเก็บความรักที่ดีของคุณเอาไว้นะคะยังไม่ได้ทิ้งไป แล้วก็พลังงาน ตัวตนของเขานั้นอยากจะกลับมาขอคืนดีกับคุณ6ถ้วย ยังไงก็ไม่มีใครดีไปกว่าคุณเขายังรักคุณเหมือนเดิมแล้วก็อยากจะกลับมา return หรือว่ากลับมาขอโอกาสจากคุณนะคะ6ถ้วย แต่ยังไงความรักของคุณนั้นยังกลับมาเหมือนเดิมแน่นอนเพราะว่าได้ The World ยังมีความเป็นไปได้ว่ายังมีโอกาสได้พบเจอหรือปรับความเข้าใจกันได้ The World นะคะเพราะว่าโลกมันกลมยังไงก็ตัดกันไม่ขาดหนีกันไม่พ้นเพราะว่าเขานั้นยังรักคุณและก็เลือกคุณนะคะ ได้2เหรียญยังมีความผูกพันที่แน่นแฟ้นกันอยู่นะคะระหว่างคุณแล้วก็คนรัก เพราะว่าอีกอย่างหนึ่ง เขาเป็นลักษณะที่มีความเป็นตัวเองสูง ถึงแม้ว่าเขาจะมีข้อผิดพลาดหรือมีความผิดพลาดไป แต่เขาก็ยังมีความรับผิดชอบชั่วดีอยู่นะคะเกี่ยวกับ ความรักแล้วก็ครอบครัวหรือว่าคู่ครองนะคะ ก็หายห่วงได้สำหรับความรักของคุณดูจากภาพไพ่แล้วพลังงานความรักของคุณทั้งคู่ ยังมีโอกาสที่ดีอยู่นะคะสำหรับคนที่อาจจะ ไม่เข้าใจกันหรือว่ามีเรื่องระหองระแหงก็มีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันเพราะว่าพลังงานความรักของเขาตัวตนเขาต้องการขอโอกาสและกลับมาหาคุณไม่มีใครดีไปกว่าคุณอย่างแน่นอนเขาเลือกคุณแล้วก็ยังรักคุณเหมือนเดิม แล้วก็ ในตำแหน่งเกี่ยวกับแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณเป็นเช่นไรแต่อันนี้มาพูดถึงประเด็นคนที่เป็นคู่ก่อนเป็นคนโสดก่อนอันดับแรกคนโสดมีโอกาสมีคนเข้ามานะคะ ลักษณะธาตุดินธาตุดินก็ชาวราศี มังกรพฤษภแล้วก็กันนะคะแล้วก็ค่อนข้างเป็นคนที่ฉลาด รู้เท่าทันคนแล้วก็มีโอกาสสื่อสารพูดคุยกันนะคะได้เมจิกเทียนแล้วก็พระราชา ถือเหรียญพระราชินีถือเหรียญนะคะ ค่อนข้างเป็นคนที่มีฐานะมั่นคงด้วย แล้วก็ความรักของคุณมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แต่ก็อาจจะมีบ้างที่คนที่คุณพูดคุยหรือว่าพบเจอนั้นอาจจะมีเรื่องทำให้คุณทุกข์ให้เครียด เพราะว่าได้แปดดาบและก็บางครั้งเขาอาจจะห่างหายไปบ้างหรือว่าเงียบหายไปก็มีความเป็นไปได้นะคะ ก็อาจจะทำให้คุณวิตกกังวลแล้วก็เกิดความเครียดความทุกข์เกี่ยวกับความรักที่คุณได้พบเจอนะคะสำหรับคนโสด ส่วนคนที่มีคู่หรือว่าคบหาดูใจกันอยู่แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตวันข้างหน้าของคุณ ยังมีความรักที่ดีแล้วก็มีความหนักแน่นต่อกันอยู่นะคะ ได้พระราชาถือเหรียญแล้วก็พระราชินีถือเหรียญมีความรักที่มั่นคงต่อกันอยู่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างไร แล้วก็อีกอย่างอะไรที่มันไม่ดีสามารถเปลี่ยนแปลงไปในทางที่บวก คนรักของคุณหรือว่าตัวคุณมีโอกาสปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองเสียใหม่แล้วก็เริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ มีการพูดคุยตกลงเจรจาแล้วก็ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันเมจิกเชียน ทั้งนี้ทั้งนั้นปัญหาต่างๆนั้น ความผิดพลาดหรือว่าออกนอกลู่นอกทางที่ผ่านมาที่ทำให้คุณเครียดแล้วก็มีความนิ่งเงียบนิ่งเงียบหรือว่าต่างคนต่างเงียบ ก็เป็นการดีเหมือนกับว่านิ่งได้ทนได้ทำได้แล้วก็ดีได้ ปัญหาที่เคยเครียดที่ผ่านมานั้น ก็สามารถผ่านพ้นไปด้วยดีฝ่าวิกฤตที่เกี่ยวกับชีวิตความรักของคุณนั้นไปได้ด้วยดีถึงแม้ว่าจะเหนื่อยหรือว่าจะเครียดบ้างแต่ก็สามารถ เปลี่ยนไปในทางที่ดีแล้วก็ไพ่สรุปของคุณยังมีความรักที่ดีเหมือนเดิม หนึ่งถ้วย ยังมีความรักมอบให้กัน เขาก็รักคุณ คุณก็รักเขา ถึงแม้ว่าที่ผ่านมานั้นอาจจะมีคนสามคนหรือว่าคนหลายๆคนเข้ามาในชีวิตของคุณทำให้ความรักนั้นเปลี่ยนแปลงหรือว่าสั่นคลอนไปบ้างทะเลถลายออกนอกลู่นอกทางไปบ้างหลงผิดไปบ้างแต่คล้ายๆว่าคนรักและคุณ พร้อมที่จะจูงมือกันออกมาจากผู้คนเหล่านั้นหรือ บุคคลอื่นที่ทำให้ความรักของคุณนั้น ผันแปรไป แล้วกลับมาคืนดีรักกันเหมือนเดิมนะคะก็ถือว่าใช้ได้นะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาเหมือนกับว่าเป็นการหลงผิดแล้วก็ มีความผิดพลาด เป็นรักที่มีทางเลือก เหมือนความรักของคุณที่ผ่านมากลายเป็นความหลงผิดเป็นรักที่ทางเลือกแต่บอกได้เลยว่า แฟนคุณไม่ได้คิดที่จะผูกพันนะคะเพราะว่าภาพไพ่สองใบนี้มีความหมายคล้ายๆกันเช่นเดียวกัน Sex Freedom หมายถึงอิสระของการที่ ไม่ผูกพันนะคะ ก็บอกได้เลยว่าเขาก็ไม่ได้มีความจริงใจแต่เพียงแค่ว่าอาจจะเล่นๆหรือว่าสนุกสนานเผลอไผลไปบ้างเท่านั้นเองแต่ไม่ได้จริงจังหรือว่าจริงใจอะไรนะคะ เพราะว่าสรุปแล้วสุดท้ายเขาก็กลับมาเลือกแล้วก็รักคุณเหมือนเดิมนะคะ อีกอย่างหนึ่งเมื่อเขากลับมาแล้ว ต่างคนต่างก็ต้องมีขอบเขตซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าเขากลับมาหาคุณ เขาก็ต้องให้เกียรติคุณ และอีกอย่างหนึ่ง คุณก็ต้องให้ขอบเขตซึ่งกันและกันด้วยต่างคนต่างต้องให้เกียรติและก็เคารพซึ่งขอบเขตซึ่งกันและกันด้วยนะคะ นี่คือเป็นสิ่งที่ดีนะคะเกี่ยวกับความรัก ไพ่ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างคือการกระทำและการตัดสินใจของคุณนะคะ การทำนายของแม่หมอไพ่ก็ไม่ได้ตัวตัดสินเกี่ยวกับความรักของคุณเสมอไปแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นคือตัวคุณและก็คนที่คุณรักนั้นจะต้องเป็นคนตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองนะคะ สุดท้ายนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคน จะมีความรักที่ดีแล้วก็มีความสุขความสมหวังนะคะ ถ้าชื่นชอบอย่างไรก็ขอให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะชอบไม่ชอบอย่างไรก็ให้การคอมเมนต์ได้นะคะเพราะว่าแม่หมอก็จะได้ทำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ